ผมทดลองก่อนส่งครับ ยก 5 เอี่ยว ต่อไปครับ ยก 6 3 6 3 ครับ ต่อไปครับ ยก 5 2 ดังเพาะ ครับ วัดดวง ต่อไปครับ ยกคู่ 4 ต่อไปครับ ยก 6 5 หมุนมาเลยทางนี้ครับ ต่อไปครับ ยก 4 3 ครับ ต่อไปครับ ยก 4 2 ต่อไปครับ ยกคู่เอี่ยว อันนี้ฮอดพื้นนะครับ คู่เอี่ยวอีกทีหนึ่งนะครับ แห้ง เบาๆ คู่เอี่ยวนะครับ หมุนมาทางนี้ครับ ฟันหุบเข่าครับ คู่สอง ยกง่ายๆ นะครับผม ยกง่ายๆ นะครับ เอาคู่สองอีกทีหนึ่งครับ ครับ คู่สอง ต่อไปครับ ยกคู่หกนะครับ เนาะ ต่อไปครับ ยกคู่ห้า ชมครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม เล่นง่ายๆ นะครับผม ออกตัวใดก็สั่งงานได้นะครับผม เอาเบิ้งตูดจานครับ โอเค เดี๋ยวส่งให้ครับ มื้อนี้ครับ